สวัสดีเพื่อนอีกครั้งครับ วันนี้มาอัปเดตอาการ ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะครับโมเดอร์นาครั้งที่แล้วผมฉีดในวันที่1นะครับธันวาคมนะครับ ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงเย็นผมก็ได้มารีวิวรอบหนึ่งแล้วนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ชาแล้วก็เจ็บตรงบริเวณที่ฉีด นะครับ พอตกกลางคืนนะครับ อาการ ตัวแรกคิดว่าไม่เป็นไรนะครับทุกเพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่แล้วนะครับก็รู้สึกว่า มันรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยนะครับ ปวดหัวนิดหน่อยในคืนแรกนะครับ แล้วก็ระบมนะครับ สรุปแล้วในคืนแรกเป็นไข้นะครับ เป็นไข้อ่อนๆ แต่ตัวเองคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ ก็เลยไม่ได้ ทานยาหรือว่า เช็ดน้ำ นะครับ เพื่อลดอุณหภูมิ นะครับ พอมาวันที่2ช่วงเช้าก็รู้สึกว่า ตัวเองสามารถไปทำงานได้ ก็อาบน้ำอย่างดีนะครับ สดชื่นช่วงเช้านะครับ แต่พอไปสถานที่ทำงานจริงๆแล้ว เรากลับพบว่ามันยิ่งปวดนะครับ บริเวณที่ฉีดนะครับ แล้วก็ ทั้งวันเลยปวดหัว นะครับ ปวดหัว รู้สึก เมื่อยล้าด้วยนะครับ รู้สึกเมื่อยล้า ก็เป็นนั้นว่า วันที่ไปทำงานวันที่2เนี่ย จริงๆที่ทำงานก็ เรียกว่า ออกกลางแจ้งด้วยนะครับ วันนั้นไป เผาฟืนนะครับ ทำให้รู้สึก ยิ่งไม่ดีไปใหญ่ นะครับ ทั้งวันเลย นะครับ ตกเย็นมาก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่3ยังไงก็ต้องลานะครับ สรุปแล้วก็ได้ลาจริงๆนะครับ นอนสมทั้งวัน นะครับ อาการที่พบวันที่3นะครับ ก็คือปวดแขนนะครับ ปวดหนักสุดเลย แล้วก็ปวดหัวทั้งวันนะครับ ผมนอนสม นะครับ แล้วก็ ทานน้ำเยอะๆนะครับ โดยรวมแล้ว นะครับ อาการที่พบณตอนนี้นะครับผม รู้สึกว่า ร่างกายของเราตอบสนองต่อวัคซีนได้อย่างดีนะครับ ถ้าฉีดแล้วไม่เป็นอะไรเลยนี่ก็คือว่าแปลกๆนะครับ แต่ถ้าฉีดแล้วร่างกายของเราตอบสนองต่อวัคซีนได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไรมาก นะครับ ผลข้างเคียงก็มี ปวดหัว นะครับ ไข้อ่อนๆนะครับ พอมาวันที่4ก็รู้สึกว่ามันคันๆตรงบริเวณที่เราฉีด นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าอาการดีขึ้น เยอะเลยนะครับ รู้สึกว่าไม่ปวดหัววันที่4นะครับ ก็ตรงตามที่คุณหมอบอกนะครับ ว่าผลข้างเคียงของวัคซีนโมเดอร์นามีอะไรบ้างหลักๆเลยนะครับ ก็ ตรงนะครับ ปวดหัว นะครับ เป็นไข้อ่อนๆ นะครับ คันตามบริเวณที่ฉีด แล้วก็ ปวดเมื่อยตามตัว นะครับ ก็ มาเล่าเป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ จะฉีดนะครับ หรือว่าท่านใดที่ กำลังมองหาวัคซีนโมเดอร์นาฉีดนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าผลข้างเคียงเป็นยังไงนะครับ วันนี้ได้มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกัน ก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีครับ